สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้รายการครูเนาเล่าทุกเรื่องก็ขอหยิบยก ประเด็นเรื่องซีรีส์บ้านกกอกน้องชมพู่ลุงพลป้าแต๋น พ่อน้องชมพู่ ยังคงวนเวียนอยู่ในตรงนี้ เขาบอกกันว่า เป็นคำพูดว่าหนึ่งลุงพลหากินกับ การสูญเสียน้องชมพู่ สื่อมวลชนหากินกับการทำข่าว หลายคนปรักปรำชี้หน้าด่าว่าสื่อมวลชนโดยเฉพาะช่อง ที่นำเสนอข่าวน้องชมพู่ข่าวลุงพลนี่สร้างซีรีส์สร้างสตอรี่ สร้างข่าวเพื่อที่จะขายข่าวถึงขั้นลงทุน ผมในฐานะเป็นคนที่ทำสื่อคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องออกมาขอ ออกความคิดความเห็นกับเขาบ้าง หลายคนนะครับก็พูดประเด็นถึงเรื่องของ สื่อมวลชน มาหากินกับน้องชมพู่กับ บ้านกกอกจริงหรือไม่ ทำไมไม่เลิกสักที คุณวันอยู่บำรุงบ้างคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บ้าง ข้าราชการตำรวจผู้อาวุโส อดีตข้าราชการตำรวจที่เกษียณไปแล้วก็ออกมาพูดบ้างว่าเป็นการกระทำที่ ไม่ถูกต้องไม่สมควรกับเด็กอายุ3 ขวบ ผมในฐานะที่ทำสื่อเรื่องนี้ผมก็ ปกติ ก็ไม่ ได้นำเสนอนะครับต้นๆก็ออกไปถึงเรื่องของหลวงพ่อเดือนชัย ไป ทำพิธีแล้วก็ถูกหวยจากนั้นมาก็ไม่ได้ทำอีกแต่คนเป็นคนหนึ่งที่ติดตามข่าวของ การสูญเสียน้องชมพู่เด็กวัย3 ขวบ วันนี้มีประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกก็คือว่าเมื่อลุงพลเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวโดยมีหมอปลาและภรรยาแล้วก็ช่องอมรินทร์ทีวี ผู้สื่อข่าวก็ตามไปด้วยนะครับ เมื่อเขาตามไปด้วยเนี่ยก็เป็นข่าวอีกบอกว่าเอ๊ะลุงพลนี่แอบไป หาทนายความหรือไม่ โอ้เป็นข้อสังเกตเป็นข้อสงสัยอีกผมก็บอกว่าถ้าเป็นผมเป็นลุงพลผมก็ต้องหาทนายความเพราะผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะโดนอะไรหรือไม่เพราะข่าวเขาบอกว่าแม่น้องชมพู่ เป็น คน ปรักปรำว่าสงสัยลุงพล โดยเฉพาะไทม์ไลน์ที่ออกมาอธิบายว่า จากวัดมานี่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ไปรับพระนี่นะครับในช่วงต้นๆเราก็จะเห็น เมื่อ เขา โดนปรักปรำเขาก็ต้องมีคนหนึ่งในสังคมมันก็ต้องมีคนรักมีคนชัง เห็นไหมครับมีคนรักมีคนชัง น้าเสริมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ คนก็สงสัย น้าเสริมก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างลุงพลก็ให้ความร่วมมือทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วนี่สื่อมวลชนเขาก็ทำข่าว เมื่อสื่อมวลชนไปทำข่าวหลายคนก็ไปบอกว่าสื่อมวลชนไปหากินกับน้องชมพู่ ถามว่าหากินได้เงินไม่ได้เงินการทำสื่อได้เงิน การทำอาชีพอะไรก็ได้เงินสื่อก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง แม้กระทั่งตัวผมเองทำ YouTube ก็ได้เงิน เพราะทุกวันนี้คนเราจะกินจะไปจะมาก็ต้องใช้เงินในการซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือใครทำอะไรแล้วไม่ได้เงิน คุณอัจฉริยะอาจจะ ไม่ต้องการเงินมาทำอะไรฟรีๆหลายคดีมาแต่ก็ ชมรมก็ต้องมีงบประมาณในการช่วยเหลือในการใช้จ่าย เห็นไหมครับหลายคนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในงานนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้วางมือ จากตำรวจภูธรก็จะกลายเป็นตำรวจสืบสวนกลางมาทำงาน เห็นเขาบอกว่ามีการใช้งบประมาณไปแล้วล้านกว่าบาทซึ่งก็เป็นเรื่อง ไม่ผิดวิสัยเพราะว่าจะต้องระดมหลายส่วนลงมาแม้กระทั่งคุณศิระเจนจาคะกรรมาธิการ สภาผู้แทนราษฎรก็ลงมาดูก็ต้องลงมาดูเมื่อมีความเดือดร้อน แม้จะเป็นคดีเล็กๆเด็กน้อยตัวหนึ่งซึ่งไม่มี อิทธิพลไม่มีความ อะไรมากมายเนี่ยนะครับไม่มีความอะไรทางสังคมมากมายเนี่ยก็ต้องให้ความสนใจเพราะว่าเป็นการสูญเสียที่ผิดปกติ เด็กขึ้นไปอยู่บนเขาได้อย่างไรก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ล่าสุดนี้ก็คือมาแล้วครับ เขาก็ยัง ไปตามเอากล้องจากรถของ น้าเขามาดู การมาเขาบอกว่าบางคนก็บอกว่าทำไมไปเอาช้าจังตั้ง102 วันแล้วถึงไปเอากล้อง โอ้โหบางทีความคิดของคนมันก็สับสนวุ่นวายขณะทำงานครับมันก็อาจจะลืมบ้างอาจจะเผลอบ้างนะครับเขาก็ต้องไปดูเผื่อว่ากล้องในรถมันอาจจะมีหลุมันเป็นหลักฐานสุดท้ายจริงๆที่ตำรวจคุณอัจฉริยะก็พูดว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรแล้วมันอาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายก็ได้ที่มันยังปรากฏอยู่ที่กำลังจะหาเห็นเขาก็มีความจำเป็นจะต้องไปรื้อไปค้นเอามาให้มากที่สุดเพื่อที่จะเผื่อว่าผู้ร้ายเดินผ่านกล้องของรถ เราก็มีความรู้อีกแล้วว่ารถเนี่ยเวลาดับเวลาจอดอยู่มันจะสามารถกล้องมันจะทำงานได้ไหมระบบเขาเอาแบตเตอรี่เชื่อมเข้าสู่กล้องวงจรปิดไว้หรือเปล่าถ้าเขาทำเอาไว้ก็อาจจะได้ภาพดีๆแต่ถ้าเขาทำระบบเอาไว้ รถจอดก็ไม่มีการบันทึกอะไรนี่ก็อาจจะ ก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยแต่ถึงยังไงก็ต้องไปเอามาดู น้ำเสริมก็ต้องให้ความร่วมมือ พระก็โดนสอบเหมือนกันแม้พระจะโดนห้ามให้ข่าวเรื่องนี้ให้ความสนใจ พระก็ยังโดนสอบโดนถามก็เป็นเรื่องปกติ คุณอัจฉริยะบอกว่าตำรวจนี่เขา คล้ายๆจะแขวนคดีนะครับไม่เอาแล้วมันไม่มีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ก็หาไม่ได้คุณหมอก็ลงความเห็นไม่ได้ เขาก็ยัง หาอยู่ หาครับทุกคนก็ต้องหาจนกว่าคดีนี้จะคลี่คลายนักข่าวก็ต้องทำข่าวจนกว่าคดีนี้จะคลี่คลาย ถามว่าวันนี้ถ้าสมมติคุณหิวข้าวเนี่ย ถามว่าถ้าทุกคนหิวข้าวเนี่ยคุณจะชวนเขาไปดูหนังเขาจะไปดูไหมนั่นก็คือผู้เสพข่าว ผู้เสพข่าววันนี้เขาอยากจะดูความก้าวหน้าของคดีนี้ว่าจะจบลงอย่างไร เมื่อข่าวเขาขายได้เขาก็ไปทำเอามาขาย ก็เป็นเรื่องไม่ผิดปกติเพราะหลายคนก็บอกว่าถ้าผู้สื่อข่าวไม่ติดตามทวงถามไม่ทำอย่างนี้ อาจจะมีคนชาวบ้านคนใดคนหนึ่งเป็นจำเลยแล้วก็ระบบ ศาลไทยเป็นระบบกล่าวหาแล้วก็ไปหาหลักฐานมาแก้ตัวเอาอาจจะเป็นลุงพลก็อาจจะโดนจับตามความเห็นของ แม่น้องชมพู่แล้วก็ได้ นะครับแล้วก็ไปหาทนายความไปหาเงินประกันตัวมาแก้ข่าวสื่อมวลชนสื่อสารมวลชนก็เป็นกระบอกเสียงอย่างหนึ่งที่ทำให้ตำรวจต้องใช้ความระมัดระวัง ถ้าสื่อสารมวลชนไม่ทำงานอาจจะมีแพะก็ได้เหมือนหลายๆคดีใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น นัยยะหนึ่งในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่จะไปจับแพะแต่ก็เป็น ข้อเป็นตัวถ่วงดุลอำนาจของการใช้อำนาจของเจ้าพนักงานในการที่จะพิจารณาคดี เห็นไหมครับก็เป็นความคิดความเห็นซึ่งหลายๆคดีถ้าไม่มีสื่อมวลชนเนี่ยนะครับอย่างเช่นคุณ พวกรถพวกถนนเนี่ยครับเขาก็มีติดกล้องวงจรปิดจับดูว่า มีการชนหน้าชนหลังหรือเปล่านั่นเขาก็ต้องมีหลักฐานทางคดีเอาไว้ประกอบเมื่อเขามีความ เสี่ยง เขาก็สื่อสารมวลชนเนี่ยจะเป็นกระบอกเสียงถ่วงดุลอำนาจในการใช้อำนาจเพราะระบบของไทยนี่กล่าวหาเอาไว้ก่อน จริงๆแหละผมเชื่อตามข่าวเขาลือบอกว่าลุงพลอาจจะถูกจับไปแล้วก็ได้และเด็กคนหนึ่งที่ไปถอนกล้าดำนาในช่วงที่มีการเสียชีวิตก็อาจจะโดนก็ได้หรืออาจจะคนที่ขับรถไปถึงสกลนครไปเขาที่เขาสงสัยบอกว่าไปรับพระมาไปหาหมอดูหมอทรง ซึ่งเป็น น้าของน้องชมพู่เนี่ยอาจจะโดนจับไปก็ได้เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าแล้วลูกหลานคุณตายคุณยังไม่มีความเชื่อเรื่องของจิตวิญญาณคุณไม่ได้มีความเชื่อเรื่องของ เข้าทรงอะไรเลยหมอปลามาคุณก็ยังไม่เชื่อแล้วคุณขับรถไปทำไมถึงจังหวัดสกลนครเนี่ยเขามีไทม์ไลน์มาให้ดูเห็นไหมครับคุณไปทำไมถึงจังหวัดสกลนครในเมื่อคุณไม่เชื่อคุณไปยังไง เราก็ไปตามความ แนะนำเขาก็บอกว่าไปตามคำแนะนำของคนเมื่อคนเขาแนะนำให้ไปก็ต้องไปแม้ไม่เชื่อก็ต้องไปก็หลานเขาสูญเสียทั้งคนเขาก็ต้องไปอย่างนี้ก็เป็นข้อสงสัยอาจจะโดนตกเป็นผู้กล่าวหาก็ได้เห็นไหมครับ ของไทยเป็นระบบกล่าวหาเพราะฉะนั้นแล้วสื่อมวลชนก็เป็นกระบอกเสียงอย่างหนึ่งที่ ไม่ให้ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาถ้าไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพียงพอ นะครับซึ่งผมหลักคนหนึ่งที่เห็นด้วย กับสื่อสารมวลชนที่ไปเกาะติดตามข่าวอย่างกระชั้นชิดทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างระมัดระวังมากขึ้นซึ่งวัน 2-3 วันที่ผ่านมา2 วันที่ผ่านมานี่ครับตำรวจฝ่ายสืบเขาก็ขับรถไปหาข่าวอย่างไม่ลดละจนรถไปติดลมแล้วก็พ่อของน้องชมพู่ก็ยังเอารถไปลากช่วยทำมาทำไปทำไปทำมากลายเป็นตำรวจหน่วยสืบ เห็นไหมครับทางฝ่ายตำรวจเขาก็ไม่ละความพยายามนะคุณอัจฉริยะจะบอกว่าเขาจะแขวนแล้ว มันหาหลักฐานอะไรไม่ได้แต่ในทางลึกๆแล้วตำรวจเขาก็ยังมีความพยายามในการทำงาน เห็นได้จากตรงนี้ถ้าเราไม่มีสื่ออะไรไปถามเรื่องนี้เราก็อาจจะเป็นรถคันหนึ่งที่ติดลมแล้วก็ไปช่วยเหลือขึ้นแต่เมื่อมีสื่อมวลชนมีการกระจายข่าวผ่านโซเชียลก็เราก็จะเห็นว่าตำรวจยังไม่ละความพยายามในการที่จะตามหาผู้ร้ายมาลงโทษตามกระบินเมืองเราก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกๆคนให้กำลังใจจากนักข่าวทุกๆคน ที่ลงไปทำงานในพื้นที่มาดูเรื่องกระแสเขาบอกว่ามีคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยไปพูดถึงเรื่องลุงพลเนี่ย ลุงพลทำอะไรไปแข่งกีฬาโอลิมปิกหรือไงถึงบอกว่าลุงพลสู้สู้ โอ้เขาก็ให้กำลังใจครับ เขาให้กำลังใจกันในเมื่อลุงพลก็ถูกน้องชมพู่สงสัยเขาก็ให้กำลังใจว่าสู้สู้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยลุงพลเราต้องให้กำลังใจเพราะว่าลูกของเขาก็โดนบูลลี่ในห้องเรียนไปห้องเรียนก็ต้อง โดนเพื่อนชี้หน้าว่าลูกผู้ต้องหา เขาใช้คำว่าฆาตกรเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับรูปที่ผมมาให้ดูจากสื่อมวลชนขอบคุณอมรินทร์ทีวีนะครับเนี่ยภาพจากอมรินทร์ทีวีผมก็เอามาเนี่ยแม้กระทั่งใบหน้าของ เขาซึ่งเกิดจากเงาในการใช้กล้องก็ยังไปสงสัยว่าตรงนี้ช้ำหรือเปล่าตรงนี้ไม่ช้ำมันเป็นมุมกล้องครับผมเป็นคนใช้กล้องมารู้ดีว่ามันเป็นมุมกล้องนะครับเขาไม่ได้ไปโดนอะไรตบได้ตีโดนอะไรกระแทกมาหรอกบางคนอาจจะบอกรีบร้อนหรือเปล่าไปหกล้มมาในการ ไปทำอะไรกับน้องชมพู่เลยก็ไปสงสัยเขาไปทั่วก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะสงสัยเมื่อสงสัยเขาก็ออกมาคลี่คลายมาตอบออกทางโซเชียลก็หายสงสัยกันไป นะครับมากลับมาถึงเรื่องเขาบอกว่า มีการผูกฝ้ายผูกข้อมือให้ด้วยให้กับลุงพลอันนี้ชี้แจงคุณวันอยู่บำรุงหน่อยนะครับว่า เขาก็มีการ ผูกข้อต่อแขนสู่ขวัญให้กำลังใจนั่นเป็นเรื่องประเพณีปกติของคนอีสาน คนอีสานเมื่อเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นเขาก็จะมีการภาษาอีสานเสียเคราะห์ สะเดาะเคราะห์ มีการสะเดาะเคราะห์แล้วก็แต่งบูชาโชคเขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์บูชาโชคซึ่งเป็นเรื่องปกติโอ้โหครับคนที่โดนกล่าวหาโดนสงสัยว่าเป็นผู้ร้ายทำร้ายเด็กอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีการตกอกตกใจเป็นเรื่องธรรมดาของคนอีสาน เขาบอกว่า เรื่องนี้ลุงพลดังกว่าสื่อสารดังกว่าลุงตู่โอ้โหคุณวันก็บอกว่าลุงพลดังกว่าลุงตู่ ดังไม่แพ้กันแล้วครับดังไม่แพ้กันครับ ดังไม่แพ้กันจริงๆครับทุกวันนี้นะครับ ลุงพลดังไม่แพ้กับลุงตู่จริงๆในพื้นที่ข่าวเนี่ยผมว่าลุงตู่ มีพื้นที่ข่าวน้อยกว่าลุงพลในช่วงปัจจุบันสื่อสารมวลชนมุ่งหน้าไปที่บ้านกกอกนะครับ มีคนเขาบอกว่ามีแฟนคลับเพียบได้ยังไงคุณวันอยู่บำรุงบอกว่าลุงพลมีแฟนคลับได้ยังไงเกิดขึ้นได้อย่างไร โอ้โหครับ ใครๆทุกวันนี้มันเป็นสื่อไม่มี Facebook มี Facebook มี LINE นะครับมี Instagram มีอะไรมากมายเมื่อคนเรานี่ เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเขาก็ติดตามการติดตามดูของคนนี่เขาติดตามดูอะไรครับ1เพื่อสรรเสริญ2เพื่อนินทา3เอามาแล้วก็ดูเฉยๆเพื่อสดับสติปัญญา คนเราจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็1ชอบ2ชัง3เฉย3ประการนี่แหละคนเขาก็ดูบางทีคนไม่มีเวลาอยู่ภรรยาคุณวันอยู่บำรุงก็ดูเหมือนกัน ใครๆก็ดูครับแม้กระทั่งโอ้โห เน็ตไอดอลก็ยังดูนะครับข่าวเรื่องนี้นะครับ เขาบอกว่าลุงพลมีเวลาทำมาหากินไหมไม่ต้องมีเวลาหรอกครับแค่จะตาม ระมัดระวังตนเองไม่ให้เป็นผู้ที่ต้องสงสัยนี่ก็พอสมควรแล้วนะครับไม่ใช่แค่ลุงพลครับ คนอื่นๆที่ออกไปทำไร่ไถนาก็โดนจับตามองเหมือนกันผมคิดว่าบ้านภูเขาหินเหล็กไฟบ้านกกอกจะมีใครกล้าขึ้นไปเก็บเห็ดไหมช่วงฤดูนี้ผมอยากจะรู้จริงๆผู้สื่อข่าวไปตามไปดูสิครับว่าบนภูเขาหินเหล็กไฟบ้านกกอกมีคนขึ้นไปเก็บเห็ดหรือยัง ปกติฤดูนี้เป็นฤดูเก็บเห็ดคนเขาทำมาหากินกับธรรมชาติเก็บเห็ดเก็บผักหวานเก็บหน่อไม้ แล้วบนภูกกอกบนภูหินเหล็กไฟบ้านกกอกมีคนขึ้นไปเก็บเห็ดหรือยัง เห็นไหมครับใครขึ้นไปเก็บก็จะต้องสงสัยอีกไหม ไปทำข่าวเรื่องนี้สิครับอมรินทร์ทีวีผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าชุมชนเขาขาดโอกาสในการไปทำมาหากินบนภูเขาหินเหล็กไฟหรือไม่ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณลุงคนนี้ก็โดนสอบเห็นครับตามภาพคุณลุงนี้ก็โดนสอบก็เป็นเรื่องธรรมดาในการหาข้อมูล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ลุงพลเขาไม่ทำมาหากิน เขาก็มีคนเอาไปช่วย คนเราคนไทยมีความเมตตาสงสารเห็นคนตกทุกข์ได้ยากคนลำบาก เขาเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเขาไม่ใช่ผู้ร้าย แล้วเขาก็ไม่ใช่ดารา แต่เขา โดน บูลลี่ โดนสงสัยก็ว่าได้ ลูกเต้าเขาก็โดนบูลลี่เหมือนกัน เขาก็ต้องมีคนไป เมตตาสงสารเขาเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นลุงพลป้าแต๋นตัวนี้ดังแล้วครับลุงพลป้าแต๋นดังแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติของสังคม ผมรายการครูเนาเล่าทุกเรื่องนี่ก็ต้องให้ความสนใจแม้ผมจะเลิกลาไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ก็ต้องหันมาใส่ใจบ้างเพราะว่าสื่อนี้โดน เขาเรียกว่าโดนด่าโดนว่าโดนต่อว่าหากินกับเรื่องนี้ ที่จริงแล้วสื่อเขาทำหน้าที่แต่รายได้มันก็เกิดขึ้นพร้อมกันทุกคนมีหน้าที่ทุกคนมีอาชีพต่างหน้าที่ต่างอาชีพอะไรขายได้เขาก็นำมาขายเมื่อชาวบ้านเขาอยากกินอาหารคุณจะชวนไปดูหนังเขาไม่ไปดูหรอกครับวันนี้รายการครูเนาทุกเรื่องขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขดูอย่าเครียดนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับ